ในปัจจุบันการพัฒนาด้านอุตสาหกรรมการก่อสร้างได้พัฒนาไปอย่างมาก มีการนำเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยและมีความปลอดภัยมากขึ้นมาใช้ในการปฏิบัติงาน ซึ่งช่วยอำนวยความสะดวกในการทำงานและเพิ่มประสิทธิภาพความรวดเร็วในการปฏิบัติงานของลูกจ้าง ก่อให้เกิดผลผลิตที่มีคุณภาพและความปลอดภัย อุปกรณ์อย่างหนึ่งที่มีการพัฒนาด้านความปลอดภัยและความทันสมัย ก็คือนั่งร้าน นั่งร้านหมายความว่าที่ปฏิบัติงานซึ่งจัดไว้สูงจากพื้นดินหรือส่วนของอาคาร หรือส่วนของงานก่อสร้าง สำหรับเป็นที่รองรับของผู้ปฏิบัติงาน หรือวัสดุในงานก่อสร้างเป็นการชั่วคราว นั่งร้านที่ใช้ในการก่อสร้าง มีหลายรูปแบบ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของลักษณะงาน นายจ้างและผู้รับเหมาก่อสร้าง ควรดูแลนั่งร้านเหล่านั้นให้เกิดความปลอดภัยในขณะใช้งานการใช้นั่งร้านที่ปลอดภัยนายจ้างจะต้องจัดให้มีวิศวกรออกแบบและกำหนดรายละเอียดของนั่งร้านทุกประเภท และควรตรวจสอบสภาพนั่งร้านก่อนการใช้งานว่ามีความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัยและถูกต้องตามแบบหรือไม่ นอกจากนั้น นั่งร้านที่ปลอดภัยและเหมาะสมต่อการปฏิบัติงานต้องประกอบด้วย หนึ่ง นั่งร้านต้องสามารถรับน้ำหนักบรรทุกได้ไม่น้อยกว่าสองเท่าของน้ำหนักแห่งการใช้งานสำหรับนั่งร้านที่สร้างด้วยโลหะ และไม่น้อยกว่าสี่เท่าของน้ำหนักแห่งการใช้งานสำหรับนั่งร้านที่สร้างด้วยไม้ สอง ที่รองรับนั่งร้านต้องมีความมั่นคงแข็งแรง สามารถรับน้ำหนักบรรทุกได้ไม่น้อยกว่าสองเท่าขอ น้ำหนักแห่งการใช้งาน สาม โครงนั่งร้านต้องมีการยึดโครงค้ำยันหรือตรึงกับพื้นดิน หรือส่วนของงานก่อสร้างเพื่อป้องกันมิให้เซหรือล้มลงมา สี่ ต้องมีราวกันตก มีความสูงไม่น้อยกว่า เก้าสิบ เซนติเมตร และไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร จากพื้นนั่งร้านตลอดแนวยาวด้านนอกของพื้นนั่งร้าน ห้า ต้องจัดให้มีพื้นนั่งร้านปูติดต่อกันมีความกว้างไม่น้อยกว่า สามสิบห้า เซนติเมตร ยึดตรึงกับตรงให้แน่น ยกเว้นนั่งร้านเสาเรียงเดี่ยว หก ต้องจัดให้มีบันไดภายในของนั่งร้าน โดยใช้ไม้หรือโลหะ มีความเอียงลาดไม่เกิน สี่สิบห้า องศา ยกเว้นนั่งร้านเสาเรียงเดี่ยว เจ็ด ต้องออกแบบเผื่อไว้ให้นั่งร้านสามารถรับน้ำหนักผ้าใบ สังกะสี ไม้แผ่น หรือวัสดุอื่นๆ ที่ใช้ในการทำงานบนนั่งร้าน แปด นั่งร้านที่มีการใช้ลิฟต์ขนส่งวัสดุขึ้นลง ต้องจัดให้มีการป้องกันไม่ให้เกิดการกระแทกนั่งร้านในระหว่างนำวัสดุขึ้นลงได้ เก้า ห้ามมิให้สร้างนั่งร้านยึดโยงกับหอลิฟต์ สิบ ต้องจัดให้มีผ้าใบหรือวัสดุอื่นที่คล้ายกันปิดรอบนอกของนั่งร้านเพื่อป้องกันอันตรายจากสิ่งของตก สิบเอ็ด จัดให้มีแผงกั้นของตกหล่นเป็นช่วงๆเพื่อรองรับวัสดุที่จะตกหล่นลงไปทำอันตรายต่อลูกจ้างที่ทำงานในบริเวณนั่งร้านและบริเวณใกล้เคียง นอกจากนั้นควรตรวจสอบนั่งร้านอยู่เสมอเพื่อการปรับปรุงแก้ไขส่วนที่ชำรุดก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุที่ร้ายแรงตามมา และควรดูแลมิให้ลูกจ้างทำงานบนนั่งร้านขณะมีพายุฝน และเมื่อมีการรื้อนั่งร้านไม้แล้วควรถอนหรือพับตะปูเพื่อความปลอดภัยของลูกจ้าง ที่ต้องปฏิบัติในบริเวณงานก่อสร้างนั้น ในกรณีที่พื้นนั่งร้านลื่น ห้ามมิให้ลูกจ้างทำงานบนนั่งร้านส่วนนั้น และถ้ามีการทำงานใกล้สายหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่ไม่มีฉนวนหุ้ม ต้องไม่ให้เกินระยะที่กำหนดไว้สำหรับแรงดันแต่ละระดับ ทั้งในแนวระดับ และแนวดิ่งดังนี้ ระยะห่างไม่น้อยกว่า สองจุดสี่ศูนย์ เมตรสำหรับแรงดันไฟฟ้าที่เกิน ห้าสิบ โวลต์ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน โวลต์ ระยะห่างไม่น้อยกว่า สาม เมตรสำหรับแรงดันไฟฟ้าที่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน โวลต์ถึง สามหมื่นสามพัน โวลต์ ระยะห่างไม่น้อยกว่า สามจุดสามศูนย์ เมตรสำหรับแรงดันไฟฟ้าที่เกิน สามหมื่นสามพัน โวลต์ถึง หกหมื่นเก้าพัน โวลต์ ระยะห่างไม่น้อยกว่า สามจุดเก้าศูนย์ เมตรสำหรับแรงดันไฟฟ้าที่เกิน หกหมื่นเก้าพัน โวลต์ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โวลต์ ระยะห่างไม่น้อยกว่า ห้าจุดสามศูนย์ เมตรสำหรับแรงดันไฟฟ้าที่เกิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โวลต์ถึง สองแสนสามหมื่น โวลต์ การใช้อุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพสูงในการใช้งานมาใช้ในการปฏิบัติงาน นอกจากจะช่วยให้เกิดประสิทธิภาพและความรวดเร็วในการทำงานแล้ว ยังอาจก่อให้เกิดอันตรายในการทำงานได้ ถ้าผู้ปฏิบัติงานมีความประมาทในการทำงาน เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติงานและผู้ที่รับผิดชอบ ต้องตระหนักถึงเรื่องความปลอดภัยในการทำงานเป็นเรื่องสำคัญ มีการแนะนำและออกกฎระเบียบในการปฏิบัติงานที่ปลอดภัย และเมื่อปฏิบัติตามกฎระเบียบในการทำงานแล้ว จะช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพและความปลอดภัยในการทำงานของทุกฝ่าย